สวัสดีสวัสดีตอนเศร้าทุกคนนอนไหนนอนนาคือเก่าอากาศโคตรหนาวลังไฟฟีงพี่น้องตอนนี้เวลาหกโมงปลายแลวยังยังหนาวอยู่เป็ดมาหากินขอาพิงไฟกับหมาน้อยหนาวบ่อ ขนาดม้าก็ยังหนาวเลยเรประชาะคนตอนนี้ชิบชิบสามองศาแต่เศร้านะนี่พี่น้องตะเวนออกนะ มาพี่มาพี่ลูกมาเขากล้องนู้จังบาทนะน่ะ,นะมาแเดวมาแเดวมาแล้วอุ้ยน้ำบอนังลงนี่นังลงนังลง,ง,ลงอีนี่คือจอยแทะปักนี่คือตุอยแทะนังลงนี่เหนียเหยียบไห้ได้ค่ะม Xin nó Bầu không khí tới sao, thằng này sẽ biến thông Đâu đây. Đang đúng. <laughs> mà nói mà nói mà nói ôi oh, nào nào nào